เมื่อแมลงวันโดนหรือได้รับละอองของส่วนผสมจะทำให้แมลงวันหายใจไม่ออกและตายได้ในที่สุดค่ะ การกำจัดแมลงวันในครัว การกำจัดแมลงวันในคอกสัตว์เลี้ยง หรือการกำจัดแมลงวันในร้านอาหาร
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็จะนำสาระอันเป็นประโยชน์ วิธีกำจัดแมลงวันมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดแมลงวันในครัว การกำจัดแมลงวันในคอกสัตว์เลี้ยง หรือการกำจัดแมลงวันในร้านอาหาร รวมถึงการกำจัดแมลงวันในสถานที่ต่างๆค่ะ ต้นก็มีหลากหลายวิธีนำมาเสนอขึ้นอยู่ว่าท่านผู้ชมจะมีอุปกรณ์หรือส่วนผสมอะไร สะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทราบถึงอุปนิสัยของแมลงวันที่จะเป็นต้นเหตุสร้างความรำคาญใจหรือเป็นตัวนำพาหะเชื้อโรคมาสู่คนก่อนค่ะ แมลงวันจะไม่ชอบกลิ่นฉุนๆดังนั้นเราจึงต้องหาอุปกรณ์หรือส่วนผสมที่มีกลิ่นฉุนมาไล่แมลงวันค่ะ วิธีกำจัดแมลงวันที่ต้นจะนำมาแชร์ในวันนี้จะเป็นวิธีกำจัดแมลงวันอย่างง่ายๆไร้สารเคมี ผู้ใช้ใช้แล้วปลอดภัย 100% ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมและวิธีการไล่แมลงวันพร้อมกันได้เลยค่ะ วิธีที่ 1 ให้ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่า ด้วยอัตราส่วนผสม 1:1 วันนี้ต้นจะใช้น้ำเปล่าปริมาณ 50 ml หากท่านใดต้องการปริมาณเยอะสามารถที่จะลดหรือเพิ่มอัตราส่วนในการผสมได้เลยค่ะ ผสมกับน้ำส้มสายชูปริมาณ 50 ml เช่นกันค่ะ วิธีการใช้ที่ 1 ให้เทใส่แก้วหรือภาชนะที่เตรียมไว้นำไปวางในที่ที่แมลงวันชอบมาตอมค่ะ วิธีการใช้ที่ 2 ให้นำผ้าหรือสำลีมาชุบน้ำยาที่ได้แล้วนำไปทาบริเวณที่แมลงวันชอบมาตอมค่ะ จุดนี้จะเป็นหน้าต่างในครัวเวลาทำกับข้าวที่มีกลิ่น ยิ่งกลิ่นปลาแมลงวันชอบมาตอมมากๆเลยค่ะ ให้นำน้ำยาหรือส่วนผสมที่ได้มาทาแบบนี้ค่ะ หรือจะวางสำลีที่ชุบน้ำยาไว้แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ แมลงวันจะหายเกลี้ยงไม่มาอีกเลยค่ะ และวิธีการใช้ที่ 3 ให้นำส่วนผสมที่ได้มาใส่กระบอกฉีด แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณที่แมลงวันชอบมาตอมก็ได้เช่นกันค่ะ กลิ่นฉุนๆของน้ำส้มสายชูนี่แหละค่ะที่จะทำให้แมลงวันบินหนีไปที่อื่น วิธีนี้จะเป็นวิธีไล่แมลงวันแบบแมลงวันไม่ตายค่ะ เป็นวิธีไล่แมลงวันให้บินไปที่อื่น แล้วเราก็ไม่บาปด้วยค่ะ วิธีกำจัดแมลงวันวิธีที่ 2 ให้ใช้น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ค่ะ ต้นจะใช้น้ำยาล้างจาน 50 ml ผสมกับน้ำเปล่าปริมาณ 50 ml เช่นกันค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดต้องการปริมาณของน้ำยามากกว่านี้ ให้เพิ่มหรือลดอัตราส่วนของส่วนผสมได้เลยค่ะ ให้ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วให้นำส่วนผสมที่ได้ไปใส่ฟอกกี้ หรือใส่กระป๋องฉีดน้ำค่ะ เสร็จแล้วให้นำไปฉีดพ่นบริเวณที่แมลงวันชอบมาตอมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดน้ำขังแมลงวันชอบมาตอม หรือจะเป็นจุดอื่นๆภายในบ้าน จุดในครัวที่เป็นถังขยะ หรือจุดอื่นๆ สามารถที่จะฉีดพ่นได้เลยค่ะ วิธีการใช้น้ำยาล้างจานผสมกับน้ำนี้ เมื่อแมลงวันโดน หรือได้รับละอองของส่วนผสมจะทำให้แมลงวันหายใจไม่ออกและตายได้ในที่สุดค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นคอกหมู คอกวัว คอกควาย หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ สถานที่ต่างๆที่เฉอะแฉะในตลาดรวมถึงในร้านอาหาร สามารถที่จะเลือกวิธีการกำจัดแมลงวันได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์หรือส่วนผสมที่นำมาใช้ในการไล่หรือกำจัดแมลงวัน ส่วนใหญ่จะมีอยู่ในครัวเรือนกันอยู่แล้ว เพียงแค่ให้รู้ว่าสรรพคุณของส่วนผสมที่จะนำมาใช้ ก็จะสามารถใช้ได้อย่างดีเลิศแถมปลอดภัยเพราะส่วนผสมหรืออุปกรณ์ที่นำมาใช้ทุกอย่างไร้สารเคมีค่ะ จากรายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ ต้นก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกๆวันเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ